สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องเกษตรสวนยางยุคใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพามา ดูนะครับ การกรีดยางช่วงหน้าแล้งการกรีดยางช่วง ยางผลัดใบใบร่วงหมดแล้วนะครับ ก็คือ อคลิปนี้ผมจะ ให้ดูว่า มัน เราจะกรีดยังไงนะครับสำหรับ ในคลิปนี้ผมจะนำเสนอก็คือกรีดหนึ่งวันพักสี่วันนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นใบร่วงค่อนข้างจะเกือบจะหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีกรีดหนึ่งวันพักสี่วันนะครับ เพื่อให้ต้นยางได้พักและมี ปริมาณน้ำยาง ได้เยอะขึ้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับ อันนี้ผมมากรีดตอนตีหนึ่งเลยนะครับ ก็คือผมกรีด หนึ่งวันแล้วก็พักสี่วันนะครับ แต่เมื่อช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนี่ผมกรีดหนึ่งพักสองนะครับ แต่ว่าน้ำยางมัน ได้ลดลงไปพอสมควรครับ ผมก็เลยลองเปลี่ยนเป็นกรีดหนึ่งพักสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำยางนะครับ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในต้นที่ผมกรีดหนึ่งพักสี่นะครับ ก็ถือว่าน่าพอใจอยู่นะครับ สำหรับยางในช่วงนี้นะครับ ที่ใบมันร่วงหมดแล้วนะครับ แล้วกรีดหนึ่งพักสี่ได้น้ำยางประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ต้องต้องใช้วิธีแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่า ต้นยางเนี่ยมันให้ปริมาณน้ำยางค่อนข้างจะน้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ ใบแต่ละต้นนี่เหลือค่อนข้างน้อยครับ ถ้าใบเหลือน้อยนี่ก็จะส่งผลให้น้ำยางที่เราได้มาในแต่ละต้นก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับ นี่ครับ พาไปดู แต่ละต้นนะครับ จะเห็นว่าช่วงนี้ใบร่วงหมดแล้วนะครับ ค่อนข้างจะร้อนเลยนะครับ เวลาเรามาหยอดน้ำกรดนะครับ นี่ครับ ได้ผลเลยนะครับ พอเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนจากหนึ่งกรีดหนึ่งวันพักสองวัน มาเป็นกรีดหนึ่งวันพักสี่วันนะครับ จะเห็นว่าปริมาณน้ำยางนี่ได้เพิ่มมา ถือว่าไหลพอใช้ได้เลยนะครับ ไหลดีพอใช้ได้นะครับ ไม่ถึงกับเยอะอะไรนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าน่าพอใจเลยนะครับ นะครับ ก็ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือระยะเวลากรีดอีกไม่นานเท่าไหร่นะครับ ในแต่ละสวนสำหรับสวนผมก็อาจจะขายได้ครั้งนี้ แล้วก็อาจจะได้อีกประมาณหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวต้องดูสภาพต้นยางก่อนนะครับว่า มันมันพอจะไหวอีกไหมนะครับ เพราะว่า ดูแต่ละต้นแล้วก็ ใบไม่ค่อยจะมีเลยนะครับ ตอนนี้แต่ละต้นนี่ จะเห็นว่ามันเริ่มมียอดอ่อน ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งแต่ละสวนก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แต่ในโซนภาคใต้ภาคอีสานนี่เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่โซนนั้นก็ แชร์ ภาพแชร์อะไรมาแบ่งปันกันได้นะครับ นี่ครับ น้ำยางก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ทำเป็นไว้เป็นไอเดียนะครับ เผื่อช่วงนี้ที่ใครกำลังกรีดช่วงผ่าแล้งอยู่นะครับ แล้วบอกว่ากรีดแล้วมันไม่ค่อยได้น้ำยางนะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ กรีดหนึ่งวัน แล้วก็ใช้วิธีพักอีกสี่วันแล้วค่อยมากรีดนะครับ ต้นยางมันจะได้มีเวลาสะสมน้ำยางให้เรานะครับ ต้องใช้วิธีแบบนี้ครับ เพราะว่า ต้นยางมันไม่ได้สมบูรณ์ แล้วก็มีใบเขียว แล้วก็มีน้ำยางพร้อมให้เรากรีดแบบ เรียกจะได้เรียกว่าเกือบจะทุกวันเหมือนช่วงปกตินะครับ นี่ครับ เราต้องให้มันพักแล้วก็ เราพอพอมันพักเนี่ย มันก็พอเรามากรีดอีกทีน้ำยางมันก็ยังจะพอได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ กรีดหนึ่งวันพักสี่วันเลยนะครับ ข้ามมาดูอีกแถวดีกว่าครับ นี่ครับ กรีดไว้ตอนประมาณตีหนึ่งนะครับ ก็ยางตรงนี้มีทั้งหมดยี่สิบไร่เลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ อากาศร้อนเลยนะครับ ตอนเวลามาเดินมาคนน้ำกรดนะครับ ค่อนข้างจะร้อนมากๆ นี่ครับ อันนี้เป็นยางที่เข้ามากรีดมีดที่สามแล้วนะครับ อันนี้ยางสองมีดนะครับ นี่ครับ มีดที่สาม อันนี้ที่กรีดไว้ตอนตีหนึ่งมีดที่สามนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ถือว่าน่าพอใจทีเดียวนะครับ จากการทดลองกรีดหนึ่งวันพักสี่วันของผมนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะต้องปรับตัวการกรีดแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้ากรีด เหมือนช่วงที่ผ่านมาผมกรีดหนึ่งพักสอง อ๋อน้ำยางมันลดลงไปพอสมควรก็หลังจากปรับมาก็ เรามาดูผลลัพธ์การกรีดก็โอเคอยู่นะครับ ถือว่าน่าพอใจอยู่นะครับ ก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชมถ้าดูแล้วมันลองไปปรับใช้กับการกรีดยางของแต่ละคนได้นะครับ ก็เผื่อว่ามันจะ ดีขึ้นนะครับในการกรีดยาง เผื่อว่าใครกรีดแล้วช่วงนี้ได้น้ำยางน้อยก็ลองปรับปรับกันดูนะครับ เพราะว่า บางทีแต่ละสวนแต่ละพื้นที่ ต้นยางมันก็จะให้น้ำยางแตกต่างกันนะครับ ตามสภาพอากาศแล้วก็พื้นที่ของแต่ละโซนมันไม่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 เหมือนกันครับ เราต้องปรับตามหน้างานสถานการณ์จริงนะครับ ตอนนี้ผม ประมาณตอนนี้ประมาณแปดโมงครึ่งแล้วนะครับ เมื่อเช้าผมกรีดตอนอ่าเช้ามืดผมกรีดตอนตีหนึ่งนะครับ เสร็จตอนประมาณเจ็ดโมงพอดีเลยนะครับ ก็ ตอนนี้เข้ามาหยอดน้ำกรดนะครับ เวลาแปดโมงครึ่งนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาอีก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ กว่าจะหยอดเสร็จนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็มีที่สามเหมือนกันครับ ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักผมก็จะ เดินไปหยอดน้ำกรดแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจนะครับ เพราะว่าผมเคย ดูสวนอื่นๆเขาเขาก็ ใช้วิธีกรีดแบบนี้นะครับ ก็คือกรีดหนึ่งพักสองมั่ง พักสามหรือพักสี่อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมลองเป็นครั้งแรกเลยนะครับ กรีดหนึ่งวันพักสี่วันนะครับ ก็ถือว่า น้ำยางนี่ให้ อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้เลยนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้ที่ผมทำออกมาเผยแพร่นี่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ชาวสวนยาง นะครับ จะได้นำไปปรับใช้ของแต่ละสวนของแต่ละบุคคลนะครับ ก็จะได้เป็นประโยชน์กับคนที่กรีดผ่าแล้งในช่วงนี้นะครับ เอาไปปรับใช้นะครับ ก็อย่างน้อยเราทำงานแล้วเหนื่อยแล้วก็ยังได้น้ำยางกลับมาขาย เอาได้รายได้มาจุนเจือครอบครัวกัน ในช่วงนี้นะครับ แม้มันจะไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนช่วงปกติ แต่ว่า มันก็รายได้ก็ยังไม่ได้ขาดหายไปนะครับ ก็มีมาเติมเต็มให้เราได้ดำเนินชีวิตกันต่อไปนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ